สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ หูฟังบลูทูธระบบ TWS กันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นหูฟัง จากแบรนด์นี้นะครับ Hoco นะครับ เช่นเคย รอบนี้นะครับมาในชื่อรุ่น DES 11 นะครับ ซึ่ง ซีรีส์ DES ก็แน่นอนแหละ มันเป็นซีรีส์ราคาประหยัดของ Hoco นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ขายดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นนะ ขายดีหมดเลยตั้งแต่ 0308 อะไรพวกนี้นะครับ คือ เขาลดราคาลงนะครับ ลดคุณภาพวัสดุลงนิดหน่อย แต่ว่าคุณภาพก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะ ที่สำคัญคือมันไม่ค่อยมีปัญหานะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ ราคาคุ้มค่านะครับ รอบนี้ก็เป็นรุ่น DS11 นะครับ มาด้วยกัน 2 สีนะครับ มีสีดำก็คือที่ผมแกะออกมานี่นะ แล้วก็สีขาวเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู นะครับ เรามาดูที่กล่องมันก่อนเลยละกันอ่ะ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ ตัวกล่องของตัวหูฟังสีดำก็จะมี สีเป็นดำแดงนะครับ แบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสีดำนี่ก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหูฟังสีขาวเนี่ย เขาก็จะใช้เป็นคลิปสีม่วงแทนแบบนี้นะครับ แต่ว่า โดยรายละเอียดที่พิมพ์ไว้ก็เหมือนกันนะครับ เรามาดูกัน เขาบอกว่า ชื่อรุ่นนะครับ DS11 เขียนไว้มุมนี้เลยนะ มุมขวาบนนะครับ แล้วก็ มีโลโก้ตรงนี้หน่อยบอกว่าเป็น driver unit ขนาด 8 มิลลิเมตรนะครับ ระบบ TWS Wireless Headset นะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นของ Bluetooth คือเวอร์ชัน5.1 นะครับ ใช้งานต่อเนื่องต่อครั้งคือ 2.5 ชั่วโมง อันนี้ไม่นับรวมแบตเตอรี่ในตลับนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในตลับมี 180 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากกันอยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์กันส่วนมากนะครับ นี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าตลับมันเล็กๆ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังมีขนาดเล็กนะครับ ใช้งานต่อเนื่อง 2.5 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องภายนอกตรงนี้ก็ทั่วๆไปนะเขาก็เขียนทั่วไปนะครับ มีด้วยกัน2สีเรามาดูสีดำกันก่อน อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวหูฟังกับตลับนะครับ อันนี้เขาดีนะเขาแยกมาเราเลยไม่ต้องลอกสติกเกอร์อะไรนะครับ เวลา pairing นะ แค่เอาแกะออกมาจากถาดแล้วก็ใส่ตลับมันเท่านั้นเอง นะครับ ก็มีตลับหูฟังมีคู่มือ1อันนะครับ แล้วก็มีจุกยางอะไหล่ อีก1คู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จเป็นแบบไมโคร USB ธรรมดาเลย นะครับสำหรับ DS11 นี่นะ ทีนี้เรามาดูสีขาวกันอีกทีหนึ่งก่อน สีขาวเป็นแบบนี้ อ๋อผมบอกไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้นะฮะนี่ก็ดีนะ ตัวสีขาวนี่นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆเขาก็ให้เป็นสีขาวมาด้วยนะอย่างสายไอจุกเนี่ยควรจะเป็นขาวแหละแต่ว่า สายชาร์จนี่นะครับเห็นไหมฮะตัวสีดำเขาให้ใช้สายชาร์จเป็นสีดำนะ แล้วก็ตัวสีขาวก็จะให้จุกอะไหล่กับ ตัวสายชาร์จเนี่ยเป็นสีขาวไปด้วยนะครับมันตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ตัวหูฟังเนี่ย จะมาในถาดแบบนี้นะครับพอเราดึงออกมาก็คือเวลาใช้งานก็แค่ หยิบออกมาจากถาดพลาสติกมันนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าตัวหูฟังจะไม่มี สติกเกอร์คั่นขั้วอะไรมาเหมือนรุ่นอื่นเพราะว่าเขาแยกมาในแพ็กเกจเลยนะครับเวลาใส่ก็แค่ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็แบบนี้มันก็ทำการชาร์จแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะนี่คือสีขาวนะครับสีขาวก็ เทียบกันก่อนนี่นะครับสีดำกับสีขาววัสดุก็ทั่วไปเลยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เลิศเลออะไรนะครับวัสดุก็ เนี่ยนะครับมีความกอกแกกกอกแกกอยู่หน่อยด้วยความที่มันไม่ใช่หูฟังราคาแพงนะครับมันก็ จะไม่ได้มีความ smooth ของตัววัสดุมากนะครับปานกลางทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าก็สำหรับท่านที่เน้นราคาประหยัดนะตัวนี้มันก็โอเคแหละเพราะว่าส่วนที่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรการใช้งานนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องพูดตามจริงว่าวัสดุมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับเนี่ยนะครับ ดูไม่ค่อย smooth ลื่นไหลมากนะครับแล้วก็ตัวตลับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับโดยที่สีขาววัสดุก็เป็นพลาสติกสีด้านๆธรรมดานะครับแล้วก็ด้านล่างพิมพ์รายละเอียดรวมถึงความจุอะไรต่างๆนะครับเช่นหูฟังมีความจุ30มิลลิแอมต่อข้างนะครับแล้วก็ตัวตลับเนี่ย มีแบตเตอรี่อยู่ในตัว180มิลลิแอม นะครับอันนี้ในส่วนตลับของสีดำ จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็มาดูตัวหูฟังกันในนี้เราก็ แกะออกมาก่อนเลย โทษนะครับ ตัวตลับด้านในพลาสติกตรงฝาก็ไม่มี insert นะจะคล้ายๆกับผมว่านี่มันคล้ายๆแบบ AirDots นะ อารมณ์ประมาณ AirDots แต่ว่าวัสดุ AirDots จะดีกว่านี้นะฮะอันนี้ก็จะดูแบบมีความกอกแก๊กกว่านะครับแต่ราคาประหยัดนะต้องเน้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไฟแสดงสถานะอยู่4จุดนะครับถ้าเต็มก็คือ4จุดนะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับเหลือ3เหลือ2เหลือ1อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหลือ2จุดอะไรก็รีบชาร์จได้แล้วนะครับเพราะว่า แบตในตัวมันมีแค่180มิลลิแอม นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลุมชาร์จนะครับก็เป็นแบบนี้แล้วก็มี pin อยู่ข้างละ2 pin นะเป็นระบบชาร์จ2 pin ตรงนี้ก็มี marker นะครับบอกตำแหน่งของหูซ้ายและหูขวา นะครับนี้ก็มาดูที่ตัวหูฟังตัวหูฟังหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับวัสดุก็เป็นสีดำด้านๆเหมือนตลับอะแหละนะครับแล้วก็สวิตช์สั่งงานเป็นแบบกดนะครับไม่ใช่แบบสัมผัสนะครับ อันนี้ก็เป็นจุกสวงจุกยางนะครับด้านไหนก็มีตะแกรง กันขี้หูอะไรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ contact charge นะครับ รวมถึง mark ที่บอกตำแหน่งหูซ้ายหูขวาเวลาชาร์จก็ใส่เข้าไปเป็นแม่เหล็กนะครับแบบนี้ นะครับพอมันชาร์จมันก็จะขึ้นไฟสถานะแบบนี้นะครับคว่ำไม่หล่นออกมานะ นี่นะครับเป็นแม่เหล็กดูดไว้ที่ตัวหูฟัง อย่างนี้ นะครับตัวสีดำเนี่ยผมใช้งานมาแล้วนะแต่ว่าตัวสีขาวเพิ่งแกะออกมาเมื่อสักครู่เลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนตัวสีขาวตัวสีขาวนี้จะเห็นว่าเวลาชาร์จไฟมันจะเลื่อนออกมาตรงนี้เลยด้วยความที่ตัว body สีขาวมันอาจจะมีความบางนะฮะอันนี้นะครับแบตมันจะหมดแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับแบตที่ตลับเหลือน้อยละ นะครับอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะเพิ่งแกะมานะครับแต่ตัวนี้จะมีแบต นะครับ ก็จะทำการชาร์จแบบนี้ นะครับแล้วก็มาดูตัวหูฟังสีขาวกัน ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละสีนั่นเองแต่ว่าด้วยความที่สีขาวมันพลาสติกมันจะดูบางกว่านะครับเวลาแสงออกมันเลยไม่ได้ออกมาแค่ตรงจุดนี้นะมันก็จะแลบมาตามขอบตามอะไรอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ นี้ นะครับ จุกก็เป็นสีขาวนะครับนอกนั้นก็ทั่วไปคล้ายๆกัน นะครับ แบบนี้เลย นะครับผมปรับ white balance ขึ้นก่อน สีนี้ดีกว่าจะได้ตรง สีขาวประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้สีมันดูฟ้าๆไปหน่อย นี่สีจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแกะมาให้ดูอีกที นี่นะครับ ก็ สวยดีนะสีขาวนะ อันนี้คือผมว่าดูตัวสีขาวมันจะดูดีกว่าสีดำนะถ้า ในดูจากตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็เลอะเทอะง่ายนะแต่ว่าถ้าเทียบกันว่า2อันเนี่ยนะครับด้วยความที่สีดำมันจะเห็นริ้วรอยความไม่เรียบร้อยของพลาสติกเยอะกว่านะครับสีขาวมันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันขาวๆนะครับตัวนี้ ฝาก็ไม่มีแม่เหล็กไม่มีอะไรนะครับพอคว่ำก็ร่วงแบบนี้นะครับเวลาเปิดก็ต้องเอานิ้วค้ำไว้แล้วก็หยิบออกมานะแล้วก็ปิดลงมาเท่านี้เองมันไม่มีอะไร ระบบล็อกก็เป็นสลักนะครับไม่ใช่แม่เหล็กเนี่ยนะครับเวลาปิดก็ดังนี่นะฮะมันจะมีสลักล็อกอยู่2ตำแหน่งตรงนี้ เวลากดมาก็เนี่ยนะครับดังแป๊ก แต่ว่าไม่ใช่แม่เหล็กนะครับเป็นสลัก นะครับแบบนี้เวลาคว่ำก็ฝาหล่นลงมาได้อย่างนี้ นะครับ สำหรับกายภาพภายนอกก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับด้วยความที่ เป็นหูฟัง ในโซนนี้นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ อุปกรณ์ก็ทั่วไประบบชาร์จก็ เป็นระบบแบบ micro USB นะครับเวลาชาร์จก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับแบตมี180มิลลิแอมป์ นะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใช้งานนะครับสีดำเนี่ยผมได้ใช้มาแล้วล่ะนะฮะ โอเคก็ต้องบอกไว้เช่นเคยนะครับสำหรับคลิป ตรงส่วนวิธีการใช้เนี่ยถ้าท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถข้ามไปได้เลยนะสำหรับท่านที่เก่ง advance ไปแล้วนะครับข้ามไปเลยไม่มีอะไรนะตรงนี้ ผมจะทำไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับทั้งออนไลน์ทั้งหน้าร้านหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ใช้งานหูฟังประเภทนี้ไม่เป็นเลยนะครับทำตามนี้จะได้ใช้เป็นตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็สามารถใช้งานมันได้นะครับโดยที่ เป็น step by step ไปเลยนะครับทีละขั้นตอนตั้งแต่แกะจากกล่องเลยนะครับ จะได้ง่ายต่อท่านที่ใช้งานไม่เป็นเนาะ โอเคนะครับอันดับแรกนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะ DS11 เนี่ยด้วยความที่ตอนหูฟังอุ้ยโทษนะตอนหูฟังมันมาเนี่ยมันจะแยกตลับกับหูฟังมาเพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ต้องแกะสติกเกอร์อะไรใดๆนะครับ ให้เราทำการนะครับก่อนใช้งานนะครับแกะออกมาอย่างนี้นะฮะเอาหูฟังมา ใส่เข้าไปในตลับแบบนี้ <coughs> โทษนะ ใส่เข้าไปในตลับแบบนี้นะครับให้ไฟชาร์จมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะใส่เข้าไปให้ดูปึ๊บปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้จะแจ้งสถานะแบตของตลับแล้วเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นที่ตัวหูฟัง ใส่ให้มันขึ้นชาร์จสีแดงทั้งสองข้างแบบนี้นะครับแปลว่ามันทำการชาร์จหูฟังอยู่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เอาตัวตลับนี้นะครับไปเสียบสายที่เขาให้มาเนี่ยสาย micro USB อันนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่ใช้ micro USB อยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาสายนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปชาร์จที่ตัวอะแดปเตอร์ของเรานะครับทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีนะให้มันชาร์จตัวตลับก่อนนะครับแล้วก็ตัวตลับจะทำการชาร์จหูฟังในระหว่างนี้เพราะว่าตัวหูฟังมันถูกแยกมาจากตัวตลับนะครับมันไม่ได้ชาร์จไฟมาเพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้าเราเอามาใช้งานแบบแกะมาแล้วลองเลยบางทีเดี๋ยวมันจะติดข้างเดียวนะครับ ก็ต้องมานั่งเชื่อมต่อกันใหม่มานั่งลบรายชื่ออะไรวุ่นวายแนะนำว่าทำแบบนี้ไปเลยดีกว่าเป็นการเช็ค ระบบการชาร์จของตัวตลับและก็ตัวหูฟังมาในตัวด้วยนะครับประมาณนี้หลังจากที่เราชาร์จ ตัวหูฟังมาแล้วนะครับเสียบทิ้งไว้ทั้ง 10-15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะ หรือจะชาร์จให้เต็มไปเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าความรีบนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะอยู่ใน status นี้เห็นไหมฮะว่าเนี่ยมันเต็มแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะดับไปหูฟังก็จะไม่ได้ถูกทำการชาร์จแล้วนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็ไม่มีไฟก็คือเนี่ยคือสถานะที่ ตัวหูฟังมันถูกตลับชาร์จจนเต็มแล้วนะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกัน นะครับวิธีใช้งานก็ทั่วไปนะครับ ให้เราเปิดเมนูบลูทูธขึ้นมาก่อน นะครับที่หูที่ตัวโทรศัพท์เราจากนั้นนะครับ ให้เราหยิบหูฟังออกมาพร้อมกันสองข้างเห็นไหมครับมันจะทำการเชื่อมต่อกันเองระหว่างซ้ายขวาแล้วก็จะมีแค่ข้างนี้ นะครับ ซึ่งทำการรอ pairing อยู่จะเป็นไฟกระพริบอีกข้างเนี่ยมันเชื่อมกับข้างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นรายชื่อตรงนี้มันจะขึ้นนะครับ DS11 แค่นี้เองเรากดเชื่อมต่อได้เลย เท่านี้เลยนะครับตอนนี้ หูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ แค่นี้เองง่ายๆแค่นี้เลยนะครับใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็การทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับเราทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว นะครับที่เราใช้ถ้าเราไม่ได้ย้ายเครื่องโทรศัพท์หรืออะไรนะครับ หลังจากที่ ผมใช้งานนี้นะครับใช้งานเสร็จแล้วนะครับมันจะไม่จำเป็นต้องไปกดปิดหรืออะไรนะพอผมใช้งานเสร็จนะครับสมมุติว่าท่านใช้แล้วจะเลิกใช้งานก็แค่ใส่มันลงไปในตลับนะครับแล้วก็ให้ไฟชาร์จมันขึ้นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวหูฟังจะหยุดเชื่อมต่อกับมือถือเราเองอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปปิดเครื่องไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วพอเราจะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แค่หยิบมันออกมา2ข้างนะครับ เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์เราโดยอัตโนมัติ แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิด เครื่องเรามันerror หรืออะไรแล้วมันไม่เชื่อมต่อนะครับ เราสามารถไปกดเชื่อมต่อตัวหูฟังที่มือถือเราอีกครั้งก็ได้นะครับ แต่เนี่ยเห็นไหมฮะผมไม่ได้แตะนะมันเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในบางครั้งถ้าเกิดว่ามันไม่เชื่อมต่อด้วยความที่ หลาย ๆ สถานที่อาจจะมีบลูทูธกวนกันไปมานะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าใช้งานไปสักพักแล้วตัวบลูทูธเราเชื่อมต่อนู่นนี่อะไรไว้เยอะๆเป็นไปได้บางทีมันไม่ยอมเชื่อมก็ไปกดเชื่อมอีกทีแค่นั้นเองนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการสั่งงานกัน นะครับ ว่าสั่งงานอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราดูกันไปทีละอันเลยละกัน เพราะอันนี้เขาทำมาเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ กลัวลืมนะครับแคปหน้านี้ไว้ก็ได้หรือว่าซื้อไว้นะครับ ถ้าซื้อไปก็แนะนำว่ามือถือเราถ่ายรูปไว้นะครับ เวลาใช้จะได้รู้ นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันทีละอันเลยละกัน นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ Play Pause นะครับ การเล่นและหยุดเพลงนะ การเล่นและหยุดเพลงของหูฟังตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าให้กด 1 ครั้งนะครับที่ปุ่ม นะครับ กดลงไปดังคลิกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ ถ้ามันเล่นอยู่กดมันก็จะหยุด ถ้ามันหยุดอยู่กดมันก็จะเล่นนะครับ รวมถึงเป็นการรับสายด้วยนะ ถ้าสายโทรเข้าระหว่างที่เราใส่หูฟังอยู่กดเงี้ย1ครั้งนะครับ คลิกลงไปมันจะเป็นการรับสายนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเลื่อนเพลงนะครับ การเลื่อนเพลงนะครับ เขาบอกว่าให้กดข้างขวาค้างไว้นะครับ2วินาทีนะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า นะครับ ถ้าย้อนเพลงกลับก็กดข้างซ้ายค้างไว้2วินะครับ ก็ในตรงนี้เป็นส่วนการฟังเพลงนะ ครับ ก็กด1ครั้งเล่นและหยุดเพลงนะครับ กดค้างข้างขวาเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า กดค้างข้างซ้ายเป็นการย้อนเพลงกลับนะครับ การใช้ Siri นะครับ เรียกใช้ Siri หรือว่า Google Assistant นะครับอันนี้เขาให้กด 3 ครั้งนะครับ ที่ข้างขวานะครับ ก็คือที่หูฟังข้างขวาข้างนี้นะครับ กดคลิกคลิกคลิกแบบนี้นะครับ จะเป็นการเรียกใช้ Siri นะครับ นี้นะฮะ แล้วก็ รับสายวางสายเช่นกันนะครับ ก็กด 1 ครั้งนะครับ ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับ เช่นเดียวกับการเล่นและหยุดเพลง นะครับ ส่วนการปฏิเสธสายนะครับ การปฏิเสธสายเนี่ยให้กดข้างหูซ้ายหรือหูขวาก็ได้เป็นเวลา 2 วิในขณะที่สายโทรเข้านะ สมมติว่ามันมีสายโทรเข้ามาแล้วเราใส่หูฟังอยู่นะครับ ก็ให้เรากดค้างไว้แตะปุ่มที่หูฟังอันนี้นะครับ กดค้างไว้ 2 วินะครับ เหมือนเราจะเลื่อนเพลงอะแหละนะครับ มันจะเป็นการปฏิเสธสายนะครับ แล้วก็การเลื่อนเพลงนะครับโอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปรับเสียงนะครับโทษทีโอ้ตัวนี้ปรับเสียงได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันเยอะเลยทีเดียว นะครับ ก็การปรับเสียงนะครับ ข้างขวา 2 คลิกนะครับ เป็นการเพิ่มเสียง ข้างซ้าย 2 คลิกนะครับ เป็นการลดเสียงนะครับ ก็คือ แบบนี้ อันนี้ข้างขวากดอย่างเงี้ยเป็นการเพิ่มนะครับ ถ้ากดข้างซ้ายนี่นะครับ หูซ้ายอยู่นี่ กดกึกกึกนี้จะเป็นการลดเสียงนะครับ นี่นะครับ เครื่องหมายเสียงขึ้นมาเลย อาจจะลองดู นี่นะครับ ปรับได้เห็นไหมฮะ ให้ลด ก็เวลาลดมันจะทำการลดเป็นทีละ step เหมือนเรากดปุ่มปรับเสียงที่ตัวโทรศัพท์เรานะฮะ แต่เราอย่าไปรัวมากนะครับ ถ้า 3 ครั้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรียกใช้ Siri หรือฟังก์ชันอื่นนะครับ แล้วก็การปิดเครื่องไม่มีอะไรการปิดเครื่องก็คือเอาใส่ตลับนะครับ จะเป็นการปิดเครื่องอัตโนมัติ แล้วก็การเปิด นะครับ ก็คือหยิบมันออกมานะครับ ประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้งานอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆทีฟังก์ชันมันเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับกด 1 ครั้งนะครับ ถ้า มันหยุดอยู่นะครับ จะเป็นการเล่นเพลงนะ ถ้าเกิดเล่นเพลงอยู่กดอีก 1 ครั้งก็จะหยุดหูซ้ายหูขวาก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ให้กดค้างไว้ที่หูขวานะครับ เป็นเวลา 2 วินาทีจะเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ถ้าย้อนเพลงกลับให้กดค้างไว้ที่หูข้างซ้าย 2 วินะครับ เหมือนกับข้างขวา แต่ว่าเป็นข้างซ้ายจะเป็นการย้อนกลับ นะครับ กด 3 ครั้งเป็นการเรียกใช้ Siri นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้อันหนึ่งก็คือการเพิ่มเสียงนะ ก็คือกด double click นะครับ หรือ 2 ครั้งนะ ที่หูขวาจะเป็นการเพิ่มเสียง กด 2 คลิกที่ข้างซ้ายจะเป็นการลดเสียงนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมีครบทุกอย่างเลยนะครับ เลื่อนเพลงเล่นเพลง หยุดเพลงนะครับ แล้วก็ปรับเสียงได้ด้วยนะครับ สะดวกดีทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ใช้เสร็จเราก็ เก็บใส่ตลับได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็มาถึงส่วนสรุปกันนะครับต้องบอกว่า ในส่วนตรงนี้ ผมลองใช้มาแต่ไม่เยอะมากนะตัวนี้มีลองตามขั้นตอนมาตรฐานที่เราลองโทรศัพท์นะครับ ก็คือใช้หูฟังนะครับ แล้วก็ฟังเพลงที่ผมคุ้นชินสักเพลง2เพลงนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนทดสอบมาตรฐานโดยเราผมทดสอบหูฟังเกือบทุกตัวนะ เพราะว่าเราจะได้จำได้นะฮะ ก็จะใช้เพลงซ้ำๆกัน ต้องบอกว่าตัวนี้ มันเป็นหูฟังราคาไม่แพงที่ผมว่าคุณภาพเสียงมันค่อนข้างดีนะ เมื่อเทียบกับ DES03 หรืออะไรแบบนี้อาจจะเพราะว่าด้วยความที่รูปทรงมันเป็นหูฟัง in-ear นะครับ คือโดยท่ามันเนี่ยหูฟังทรงเนี้ยเสียงมันจะดีกว่าพวกทรง EarPod อะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับ เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ย เสียงมันค่อนข้างคุ้มราคา คือมันไม่ได้ถึงกับดีวิเศษนะครับ แต่เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวมันแล้วเนี่ย ก็จะไปว่าอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ คุณภาพเสียงค่อนข้างดี ส่วนคุยโทรศัพท์ก็แน่นอนฮะ ไอหูฟังรูปทรงแบบนี้นะครับ มันคุยโทรศัพท์ดีแบบดีสู้หูฟังแบบที่มันมีก้านออกมาไม่ได้นะครับ มันยังมีความก้องความอู้อี้ความอะไรอยู่บ้างคือใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเน้นคุยโทรศัพท์เป็นหลักอ่ะแนะนำว่าใช้หูฟังแบบที่มันมีก้านดีกว่า นะครับแต่ตัวนี้ถ้าใช้ฟังเพลงเมื่อเทียบกับหูฟังใน Hoco เองรหัส DS ด้วยกันเองราคาเท่าๆกันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยหนำซ้ำจะดีกว่าพวก DS03 อะไรพวกนี้ด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะสำหรับตัวนี้มันเหมาะกับคนเริ่มต้นแหละนะครับหรือว่ามองหาหูฟังราคาประหยัดอยู่นะครับอาจจะซื้อให้เด็กอาจจะซื้อให้ลองใช้อาจจะซื้อมาอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ TWS รุ่นเริ่มต้นแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับสามารถซื้อมาลองใช้กันได้นะครับชอบไม่ชอบจะได้ไม่เสียดายตังค์กันมากนะครับบางท่านอาจจะไม่ชอบหูฟังทรงนี้ไปชอบอีกทรงหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะลองดูก่อนนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีนะครับราคาไม่แพงมากนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายต่างๆของทางร้านนะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ